เฮ็ดใหม่ๆเรื่อยๆของเก่าก็มีแน่
ครับแนวดักปูดักปลา
เออ ปลานำ
ครับฝากติดตามในเด้อดอก
เออฝากติดตามเนี่ย
ครับ
เออ
เฮ็ดนำไปใส่กันไปดักกินกัน
เออ
ครับคุณตาคือเก่าบ่
เออโอเค
ผู้นำเสนอ
โอเคโอเค
ครับครับครับ
อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผม KUNGFU GAGA V2 ครับ Channel นำเสนอแล้วนะครับ ตุ้มดัก ปลานะแบบใส่เหยื่อนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับดักปลาที่กินเหยื่อที่เป็น รำหรือกินอะไรนะฮะ แต่ว่าปลาใหญ่ก็จะเข้าเหมือนเดิมเนื่องจากว่าปลาเล็กเข้าไปกินรำกินเหยื่อแล้วปลาใหญ่ก็จะเข้าไปกินปลาเล็กอีกทีหนึ่งครับเนี่ย ประมาณนี้นะจะมี2ไซส์นะครับเนี่ย ทำลักษณะการใช้งานเหมือนกันครับ เอาตัวเล็กก่อนนะฮะตัวเล็กนี่ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ก็ประมาณ40 เซนนะครับข้างบน ครับ สูงก็ประมาณ50 เซนนะครับ ตัวงานนี่ก็จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับตัวนี้แล้วมาสานด้วยด้ายขาวนะครับ ทำให้ผิวนะครับจับจะไม่ให้แข็ง ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้ามันแข็งปลาจะไม่เข้าครับครับผมจะให้มัน มีช่องว่างในเข้าไปประมาณ2 นิ้วนะฮะเนี่ยตรงนี้ได้ครับ สูงนี่ช่องเข้านี่ก็ประมาณ12 เซนนะครับนี่ ทางเข้านี่12 เซนด้านนี้นะฮะด้านสูงด้านนี้ก็10 เซนนะครับผม วัสดุก็จะเป็น ตะข่าย PVC สีดำนี่นะครับ แล้วก็ลวดเหมือนเดิมครับลวดขาวประมาณ3 มิลนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็น เสื่อน้ำมันเก่านะครับเอามาทำใส่ไว้เพื่อจะให้ อาหารรำคั่วหรือ สูตรหมักของเรานะฮะจะอยู่ฟุ้งอยู่ข้างในนะครับ เราก็จะ ในการใส่ก็คือจะเสียบหลักแล้วยึดให้แน่นนะฮะมีเชือกมัดเงี้ย2 ด้านนะครับเนี่ย เสียบหลักยึดให้แน่นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดทางเข้าให้มัน โล่งๆนะครับ ในการใส่ก็ ถ้าเราจะใส่นานโดยที่ว่าเผื่อเราหลายวันจะได้ไปดูนะเราควรจะโผล่ไว้ครับนิดหน่อยหรือ ถ้าเราไป วันสองวันเนี่ยเรามิดเลยก็ได้ครับท่วมเลยก็ได้ใส่ท่วมเลยครับผม ตัวนี้ก็จะใส่ปลาทั่วไปนะครับ ปลากินลำกินเหยื่อเลยฮะแต่ถ้าปลาช่อนปลาดุกอะไรเนี่ยมันเห็นปลาเล็กก็จะเข้าไปกินเหมือนเดิมครับตัวนี้ สองเด้งนะครับ นี่ ครับ ครับ วัสดุก็ตามที่เรามีนะฮะเป็นไอเชือกที่เขาแพ็คของมาก็ได้นะฮะมาสานๆก็ได้เหมือนกันเนี่ยฮะเดี๋ยว เรามาดูไซส์ใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ สูงประมาณ90เซนนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50เซนครับ โครงหลักก็ใช้เป็น เหล็กไวเมตรครับเหล็กไวเมตรเหลือๆของเรานี่แหละฮะแล้วก็มัดด้วยเอาตะข่ายรอบนะฮะ ช่องทางนี้ก็เหมือนกันกับ อันเมื่อกี้นะฮะ สูง12เซนกว้าง10เซนนะฮะ เป็นไม้ เสียบลูกชิ้นนะครับทำเป็นงานะฮะมัดด้วยด้ายขาวนะครับ แล้วทำให้ผิวนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเสื่อน้ำมันนะฮะเนี่ย ไว้ ใส่อาหารให้มันฟุ้งอยู่ข้างในเนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ดูอึ๊บ นี่ฮะงาก็จะไม่ให้แข็งมากนะครับให้มันผิวนะครับนี่ ให้มัน ลง เอาแบบว่าโล่งๆ2นิ้วผ่านได้สะดวกเลยนะครับนี่ ในการมัดเราก็จะมัด1แถว2แถวแล้วก็3แถวนะฮะเราจะไปมัดใกล้นะครับข้างถ้ามัดใกล้เนี้ยมันจะตึงจะเข้าไม่ได้นะครับผม โอเค ตัวนี้ข้างในจะมีเป็นตะข่ายอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อ ให้ปลามันขึ้นแล้วปลาจะลอยตัวอยู่ข้างบนครับผม มันมีตะข่ายกั้นอีกนะฮะเนี่ยตะข่ายเชือกนะครับผม นี่นะครับ ตุ้ม ดักปลาแบบเหยื่อใส่เหยื่อนะครับผม ตัวนี้ ได้ผลดีนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลาขาวนะ ที่ใส่กันประจำนะมันจะได้ประมาณอย่างนั้นนะฮะ ใส่ได้ดีนะครับผม โอเค ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่อง KUNGFU GAGA V2 ฮะ ทำใหม่ครับช่องเก่าโดนแฮกนะครับ ไงฝากช่วยติดตามด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ สนับสนุน ลูกหลานนะครับ จะได้หาคลิป ดีๆมานำเสนอต่อกันนะครับตุ้มดักปลานะครับ ดักกุ้งดักปูมีนะฮะมีให้ ตัวนี้มาจากประสบการณ์จริงนะฮะเพราะว่าเดิมเนี่ยอาศัยอยู่ที่เขื่อนนะครับ ตั้งแต่เด็กเลย พ่อผมก็พาดักพาจับกินอะไรมานะฮะ อยู่ได้ก็เพราะตัวนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่ง ในการ คือการทำมาหากินนะครับดักปูดักปลาอะไรแบบนี้ชีวิตพื้นบ้านของเรานะครับ เห็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ จะนำหา คลิปดีๆมาเสนอพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ